กราบครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่มีความศรัทธาในพระคาถาทุกท่าน คาถานี้เป็นคาถาเมตตาชาตรี ของหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม เป็นเกจิแห่งเมืองสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท คาถาบทนี้ใช้ในทางเมตตามหานิยม ถ้าหากว่ามีคนเมตตารักเราแล้ว เราก็จะไม่ทำร้ายเขาอย่างแน่นอน เขาก็จะต้องรักเราแน่ ในเมื่อเราสวดภาวนาคาถาบทนี้ก่อนจะเดินทาง หรือกำลังจะเดินทาง จะเข้าไปหาใครๆ ก็ให้ภาวนาไปตลอด ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ ยักษ์มาร ผีสาง ก็จะรักและเมตตาสงสารไม่ทำร้ายเรา ก่อนที่จะภาวนาพระคาถา ให้นึกถึงหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ และคุณงามความดีที่ได้ปฏิบัติมา ต้องมีความเชื่อมั่นในความศักดิ์สิทธิ์ของพระคาถา แล้วว่าคาถาดังนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo buddhāya. Siddhi buddhāya. Siddhi dhammāya. Siddhi saṅghāya. Buddha mettāya. Dhamma mettāya. Saṅgha mettāya. Na mettānubhāvena buddha รักษา ธัมมัง รักษา สังฆรักษา Isvāsu ma a u na jālīti sineha ratthaṃ saccā pāramati yaṃ sādhu no sabbasāta yaṃ. Namo buddhāya.